ฝนจะตก ฟ้ายังส่งข่าว ให้เมฆเทาๆเป็นคนสื่อสาร ฝนตกบางที่ก็ตกบางที่ก็ตกมาทั่วฟ้านะเจ้าเนาะเจ้าวันนี้มีคำถามเจ้าเนาะมีคำถามมาถามทุกท่านทุกท่านรู้จักส้มกว่าเจ้าส้มที่ว่านี่ไม่ใช่ส้มสายน้ำผึ้งส้มที่ว่านี่ไม่ใช่เป็นส้มมะขามส้มที่ว่านี่ไม่ใช่ส้มมะม่วงเจ้าส้มที่ว่านี่นะมันเป็นส้มเหมือนกันแต่เป็นฮ้องว่าส้มป่อยเจ้าส้มป่อยมันจะเป็นควักลักษณะมันก็คล้ายๆกับบะขามเนี่ยแต่มันไม่ใช่บะขามคือส้มป่อยนะเจ้าส้มป่อยยอดเปิ้นก็เอาไปใส่แกงส้มได้นะเจ้าเนาะยอดเปิ้นใส่แกงส้มได้ เจ้ายอดเปิ้นใส่แกงแกงได้เนาะยอดเปิ้นใส่แกงนะคะหน่วยมันเป็นฟักเป็นฟักเนี่ยตังเหนือนี่นะเจ้าเวลาเปิ้นมางานบุญเนาะงานบุญข้าเจ้าเข้าใจเจ้าเพื่อเป็นความสิริมงคลงานบุญนี่นะ เจ้าถ้าเป็นงานบุญนี่จะเป็นเรื่องสิริมงคลเนี่ยเจ้าเนาะก็คือเปิ้นฮ้องว่าน้ำขมิ้นส้มป่อยขึ้นบ้านใหม่แต่งงานอีนะ เจ้า ขึ้นบ้านใหม่แต่งงแต่งงาน อืม ขึ้นบ้านใหม่แต่งงานเพื่อจะเอาใส่น้ำเป็นน้ำพุทธมนต์เจ้า เป็นเฮือตุสวดเนาะ เจริญชยคาถามงคลอย่างเงี้ยร้อยแปดอย่างเขาว่าไปนะเจ้าแล้วเปิ้นก็เอา เปิ้นห้องไม่อ่ะเปิ้นมาจุบเนาะอยู่ดีมีสุขเนอะอยาก โอเด็กก็หันอยู่นะอยู่ดีมีสุขเปิ้นจะมาพรมมาอย่างนี้นะเจ้าน้ำก็คือน้ำขมิ้นส้มป่อยเพื่อความเป็นสิริมงคลนะเจ้า แล้วก็ งานบุญต่างๆอ๋อ งานบุญต่างๆกับ เจ้า งานบุญต่างๆนี่นะ แต่บางที่โอเดตก็หัน นอกจากงานบุญต่างๆแล้วก็จะมีเรื่องของกินแขกแต่งงานเอ้ยงานบุญวันเกิดมันจะมีน้ำส้มป่อยแล้วเนาะ ก็ ก็เริ่มอันนึง ส้มป่อย เขาเรางงว่า ส้มป่อยเนี่ย ที่เปิ้นเอาใส่ งานขาวดำงานศพอะ งานศพงานขาวดำ งานผีตายวันเผาผีนะเจ้าของโดยเฉพาะคนเหนือเมืองล้านนาเนี่ย ก็จะมีส้มป่อย เอาไว้ที่ปะเฮว หลังจากเผาศพแล้วนะเจ้าเนาะจิปอกไฟเผาศพอย่างเรียบร้อยแล้ว ออกจากปะเฮว ออกจากป่าเหี่ยว เปิ้นจะเอามือวักน้ำส้มป่อยจุบหัว หรือไปบ้านเฮือนเย็น บ้านที่จัดงานบ้านศพหรือว่าจัดที่วัด แต่จริงๆหันได้ไปเหี่ยวนะเจ้าไปเหี่ยวก็คือป่าช้าสุสานนะ หลังจากเปิ้นเผาศพแล้วเนี่ยเปิ้นจะมีน้ำคุ ส่วนใหญ่จะเป็นสีเหลืองเนาะน้ำคุวัดนะนะแล้วเปิ้นเอาน้ำใส่เอาส้มปล่อยเป็นข้อเป็นข้อใส่อ่ะ โอเด็กก็ใครหูเหมือนกันว่า เปิ้นทำไม่เพื่อมันอย่าง ในเมื่อส้มปล่อยเนี่ยเวลางานขึ้นแขกแต่งงานขึ้นบ้านใหม่งานมงคลนี่เนาะเปิ้นบอกว่าคือเป็นสิริมงคลในชีวิต น้ำขมิ้นส้มปล่อยคืออยู่ดีมีสุขแล้วงานศพแล้วเจ้าทำไมต้องเอาน้ำส้มปล่อยหดหัวยัก เจ้าออกว่าออกไปเหี่ยวมานะหน้าไปเหี่ยวตรงนี้ มีแต่เนี่ยหน้าไปเหี่ยวมันจะมีน้ำคุสีเหลืองน้ำคุวัดนะ แล้วเปิ้นจะเอาส้มปล่อยเป็นข้อเป็นข้อใส่ไว้หั่นเผาศพแล้วทุกคนจะออกไปเหี่ยวเปิ้นจะเอาน้ำส้มปล่อยนะจุบหัว ก็ เอาน้ำส้มปล่อยจุบหัวใครหูเหมือนกันว่า ทำไม ต้องมีน้ำส้มปล่อยด้วย งานศพงานซากงานขาวดำเผาผีเผาศพนี่นะเจ้า ทำไมต้องมีอ่ะ มีไว้เพื่ออะไรอ่ะ ให้หูเหมือนกันนะเจ้าว่ามีไว้เพื่ออะไร ถ้าเป็นงานบุญเปิ้นฮ้องว่าขมิ้นส้มปล่อยเนาะ แต่ส้มปล่อยที่การศพเผาศพแล้วเนี่ยเปิ้นเอาไว้เนี่ยหยังอีใครหู ใครหูบอกโอเดกำนะเจ้าว่าเปิ้นมีไว้เพื่อ เปิ้นมีไว้เพื่อหยังใครหูเจ้าเนาะ